ถ้าวันหนึ่งเนี่ยเราเกิดเป็นคนที่ไม่มีความรู้สึกเลยแม้กระทั่งสิ่งที่เราเคยชอบทำหรือกิจกรรมอันไหนที่เรารู้สึกว่าเราทำแล้วมันคือความสุขของตัวเราเองสิ่งเหล่านั้นค่อยๆเลือนลางแล้วมันก็จางหายไป
Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ Alljit Podcast วันนี้อยู่กับอีฟรัชดาภรณ์ ศรีวิไลนักจิตวิทยาคลินิกค่ะมันจะเป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ฟังถ้าวันหนึ่งเนี่ยเราเกิดเป็นคนที่ไม่มีความรู้สึกเลยเป็นคนที่ไม่ว่าอะไรเข้ามาในชีวิตเราก็ไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าเรารู้สึกยังไงกับมันแม้กระทั่งสิ่งที่เราเคยชอบทำหรือกิจกรรมอันไหนที่เรารู้สึกว่าเราทำแล้วมันคือความสุขของตัวเราเองสิ่งเหล่านั้นค่อยๆเลือนลางแล้วมันก็จางหายไป อะไรที่เราทำแล้วมันเคยเป็นความสุขกลายเป็นว่าไม่อยากจะทำมันอีกแล้วรวมไปถึงถ้าเราเริ่มหมดความสนใจในเรื่องต่างๆจนทำให้ตัวเราเองเนี่ยไม่รู้เลยแม้กระทั่งตัวเราเองเนี่ยเคยชอบกินอะไรเราเคยชอบสีอะไรหรือแม้กระทั่งมีการดูหนังฟังเพลงอะไรที่เราเคยชอบแล้วตอนนี้เราเริ่มไม่รู้แล้วว่าตัวเราเองชอบในสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นมาอย่างนั้นได้ยังไงบ้าง สิ่งเหล่านี้ที่มันเคยเกิดขึ้นตัวเองก็ มีความสงสัยกับตัวเองเหมือนกันนะคะว่าถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงๆแล้วเนี่ยวันหนึ่งตัวเองจะเป็นยังไงบ้างเคยสงสัยกับตัวเองไหมคะว่าเพราะอะไรเราถึง เริ่มไม่มีความสุขกับการใช้ชีวิตเลยหรือบางคนเริ่มแบบรู้สึกว่าทำอะไรแล้วมันดูว่างเปล่ามันทำอะไรไปแล้วรู้สึกไม่สามารถจะบอกได้ว่ามันรู้สึกอะไรกับมันเลยเหมือนชีวิตมันแบงค์ไปหมดเลยมันไม่ได้สุขนะแต่มันก็ไม่ได้ทุกข์ไม่ได้อะไรเลยกับตัวเองแค่ใช้ชีวิตให้มันหมดไปวันๆเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นกับเราบ้างมากไปกว่านั้นเลยลองตั้งคำถามกับตัวเองว่าคน ที่เขาจะ กลายเป็นคนที่เขาไม่สุขไม่ทุกข์แล้วเกิดเป็นความว่างเปล่าในอารมณ์ของตัวเองเนี่ย เขาจะต้องเจออะไรมาบ้างกว่าเขาจะมาเจอกับภาวะอารมณ์ของตัวเองที่มันเป็นแบบนั้นซึ่งในทางด้านจิตใจเนี่ยมันคงเป็นกลไกการป้องกันตัวเองอย่างหนึ่งที่สร้างขึ้นมาเพื่อให้ตัวเราเองลดความเจ็บปวดและความทุกข์ทรมานทางด้านจิตใจของเราลงไป สิ่งที่มันเกิดขึ้นเหล่านี้เนี่ยบางทีมันอาจจะต้องย้อนกลับมาดูว่าเอ๊ะเรามีภาวะอารมณ์ของการสิ้นยินดียินร้ายกับตัวเองแบบนี้เนี่ย มันอาจจะถูกพรากความรู้สึกบางอย่างออกไปจากตัวเราสิ่งที่เคยชอบหรือเคยทำมันก็เลยหายไปตามไปด้วยมากไปกว่านั้นเนี่ยเราลืมไปหมดทุกอย่างแล้วว่าเราเคยชอบอะไรเราเคยสนุกสนานกับอะไร แล้วภาวะที่เรียกว่าสิ้นยินดียินร้ายเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของแบบภาวะของโรคซึมเศร้าอยู่ในนั้นด้วยแต่มันไม่ได้แปลว่าคนที่เป็นซึมเศร้าทุกคนก็จะมีภาวะแบบนี้เกิดขึ้นเพราะจริงๆแล้วภาวะสิ้นยินดียินร้ายเนี่ยมันเกิดขึ้นกับโรคทางจิตเวชหลายๆโรคด้วยเช่นเดียวกัน ก็จะเป็นภาวะของการที่แบบ สุขก็ไม่สุขแต่ก็ทุกข์ไหมก็ไม่ได้ทุกข์แต่มันไม่สามารถบอกเราได้ว่าเขากำลังรู้สึกอะไรกันแน่ แล้วในทางสมาคมจิตเวชของสหรัฐอเมริกาเนี่ยระบุด้วยนะคะว่าไอ้ภาวะสิ้นยินดียินร้ายเนี่ยเวลาที่มันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยเราไม่สามารถจะทำความเข้าใจได้ว่า มันคือความรู้สึกอะไรหรือมันไม่สามารถจะ identify ได้ว่ามันคืออารมณ์อะไรที่มันเกิดขึ้นกับภาวะตรงนี้อย่างที่บอกไปอะค่ะว่า มันไม่ได้เกิดขึ้นแค่เฉพาะกับคนกลุ่มที่เป็นโรคซึมเศร้าแต่ว่าคนที่มีความผิดปกติทางจิตใจในด้านอื่นๆก็มีโอกาสที่เขาจะเผชิญกับภาวะสิ้นยินดียินร้ายกับตัวเองแบบนี้ด้วย และจากคำบอกเล่าของผู้ป่วยที่เป็นคนไข้ของตัวอีฟเองด้วยเนี่ยที่เขากำลังเผชิญอยู่ในภาวะสิ้นยินดียินร้ายของตัวเอง แล้วเวลาเขาถูกถามว่ามันเกิดเป็นความรู้สึกอะไรขึ้นมาเขาไม่สามารถตอบได้เลยแต่สิ่งหนึ่งที่เขาบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยคือเขารู้สึกว่าเขาเกลียดความรู้สึกว่างเปล่าที่มันเกิดขึ้นตรงนี้ของตัวเองมากๆเพราะเขาไม่รู้จริงๆแล้วมันคือความทุกข์ทรมานในจิตใจของตัวเขาเองจริงๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันถึงรู้สึกแบบนี้มันบอกไม่ได้เลยว่าข้างในมันกำลังรู้สึกอะไรอยู่สุขหรอหนูก็ไม่สุขทุกข์หรอหนูก็ไม่ได้เศร้า มันไม่สามารถที่จะเล่าออกมาได้เป็นคำพูดแต่เขาแค่รู้สึกกับตัวเองว่ามันคือความทรมานจากความว่างเปล่าของเขาตรงนั้น การที่เราไม่สามารถทำในสิ่งที่เราเคยชอบมาก่อนหรือเคยสนุกกับมันมาก่อนมันคืออะไรที่มันทุกข์ทรมานมากๆนะคะคุณผู้ฟัง แล้วสำหรับผู้ป่วยหลายๆคนเนี่ยก็จะรู้สึกว่ามันยังจะรู้สึกดีกว่าแล้วมันจะรู้สึกแบบรู้สึกดีมากยิ่งขึ้นถ้าเรายังรู้ว่าเรามีความรู้สึกต่อให้เขาเศร้ามากๆอารมณ์จมดิ่งมากๆเขาก็บอกว่า มันดีกว่าการที่เขาไม่รู้สึกอะไรเลยแบบนี้ เมื่อไม่อยากจะทำอะไรแบบกิจวัตรประจำวันแล้วก็บุคลิกภาพของคนที่เขามีภาวะสิ้นยินดียินร้ายแบบนี้เนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงโดยไม่รู้ตัวเช่น บางคนเมื่อก่อนเป็นคนแบบ talkative มากๆคุยเก่งมากๆหรือว่าเป็นคนแบบกระตือรือร้นมากๆแล้วพอวันหนึ่งเขาเปลี่ยนเป็นคนนิ่งๆเฉยๆพูดน้อยลงคุยน้อยลงดูไร้อารมณ์กว่าปกติสิ่งเหล่านี้แหละที่จะทำให้ใครหลายๆคนตอบสนองต่อกิจกรรมที่เคยเป็นความสุขลดน้อยลงรวมไปถึงเริ่มพบได้บ่อยในกลุ่มของคนที่เขามีภาวะอารมณ์เศร้าอยู่แล้วเนาะเขาก็จะมี ความสนใจต่อกิจกรรมที่มันลดน้อยลง ความรู้สึกที่เขาจะจดจ่อต่อการทำอะไรมันก็จะสั้นลงด้วย มากไปกว่านั้นเนี่ยมันมีความรู้สึกเบื่อหน่ายไม่อยากทำอะไรเลยเข้ามาร่วมด้วยตรงนั้น ในระยะแรกๆของคนที่เขาเริ่มมี ความรู้สึกแบบสุขก็ไม่สุขทุกข์ก็ไม่ทุกข์แล้วเริ่มแบบ มีความแบบสิ้นยินดีไปแล้วเนี่ยเขาจะยังคงใช้ชีวิตได้อย่างแบบปกติไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนัก แต่เวลาที่เวลามันผ่านไปอ่ะ มันก็จะเริ่มหมุนเวียนอาการบางอย่างที่มันแสดงได้เด่นชัดมากขึ้นเนาะเริ่มรับรู้ได้ในทุกๆอย่างที่เราเคยทำเคยรู้สึก เคยชอบ เคย enjoy กับมันแล้ววันหนึ่งมันก็จะค่อยๆค่อยๆเบาบางลงจนท้ายที่สุดแล้วเขารู้สึกว่าเขาไม่อยากทำอะไรอีกแล้ว ซึ่งหนึ่งในการศึกษาในงานวิจัยหลายๆอันเนี่ยบอกว่าคนที่เขามีความรู้สึกแบบไม่สุขไม่ทุกข์หรือว่าสิ้นยินดี โดยส่วนมากแล้วเนี่ยเขาจะ ตามมาด้วยอาการเฉยชาเกี่ยวกับเรื่องเพศตามมาด้วยนะคะคุณผู้ฟังมันอาจจะเป็นภาวะของการที่ตัวเขาเองก็ไม่ได้ตอบสนองทางอารมณ์ได้ซึ่งเรื่องของเพศเนี่ยก็เป็นหนึ่งในเรื่องของอารมณ์ที่มันกระตุ้นเราให้เกิดการที่เรามีความต้องการหรือมีความอยากในเรื่องของเพศเนาะแต่พอมันมีภาวะแบบนี้เกิดขึ้นมาเรื่องเพศก็เป็นเรื่องนึงที่มันหมดความสนใจลงไปด้วยเพราะความผิดปกติของสารในสมองเนี่ยมันไปกดอารมณ์และความรู้สึกทางเพศของเขาเข้าไปด้วยเนาะมันเลยทำให้เขารู้สึกว่าไม่ได้อยากมีเซ็กส์ไม่ได้มีความสนใจกับเพศตรงข้ามและยังมีการแบบศึกษาต่อด้วยนะคะคุณผู้ฟังในงานวิจัยหลายๆชิ้นมีการมองว่าไอ้ภาวะสิ้นยินดีเนี่ยมันมีความสัมพันธ์ที่มันเกี่ยวข้องแล้วมันก็เชื่อมโยงได้ชัดเจนมากๆกับการที่ มีความคิดเรื่องของการอยากจะทำร้ายตัวเองหรือการอยากฆ่าตัวตายเข้ามา เพราะว่ามันไม่รู้สึกอะไรแล้วอะแล้วมันก็ไม่ได้รู้สึกว่า จะต้องใช้ชีวิตเพราะอะไรจะต้องยังคงดำเนินชีวิตต่อไปเพื่ออะไรเพราะแม้กระทั่งตอนนี้อารมณ์และความรู้สึกของตัวเองยังไม่รู้เลยว่ามันคืออะไร มันก็จะทำให้ใครหลายๆคนเริ่มรู้สึกว่าว่างเปล่าจังเลย ไม่รู้จะยังไงกับตัวเองดีเพราะ ว่าไม่ว่าจะรู้สึกอะไรขึ้นมาเนี่ย มันก็ไม่มีความรู้สึกแล้วหนึ่งในนั้นมันก็คือความกลัวความตายมันก็จะไม่เกิดขึ้นตามมาเหมือนกัน เพราะงั้นถึงบอกได้ว่าคนที่มีภาวะสิ้นยินดีเนี่ยเป็นอะไรที่มันสำคัญมากๆที่เราอาจจะต้อง ให้ความใส่ใจแล้วก็ความสนใจกับการที่ใครสักคนหนึ่งบอกไม่ได้ว่าเขากำลังรู้สึกอะไรหรือเขากำลังเผชิญอยู่กับอะไรรวมไปถึงเราเห็นว่าเขามีการเปลี่ยนแปลงทางด้านพฤติกรรม ที่เริ่มไม่สนุกสนานไม่รู้สึกสุขก็ไม่สุขทุกข์ก็ไม่ทุกข์เนี่ยถ้าเราเห็นอะไรแบบนี้เราควรจะใส่ใจกับมันให้มากๆนะคะคุณผู้ฟังแล้วสาเหตุหลักๆเลยของคนที่เขามีภาวะสิ้นยินดียินร้ายเนี่ยด้วยระบบของสารสื่อประสาทของเขามันมีการเปลี่ยนแปลงทางด้าน การหลั่งสารสื่อประสาทบางอย่างอยู่แล้วในการผลิตหรือการตอบสนองอย่างผิดปกติโดยเฉพาะในส่วนของโดปามีนที่มันไปกระตุ้นทำให้ตัวเราเองเกิดเป็นความรู้สึกดีรู้สึกมีความสุขรู้สึกพึงพอใจกับชีวิตของตัวเราเองคนที่เขามีภาวะเหล่านี้โดปามีนเขาก็อาจจะไม่หลั่งหรือหลั่งก็อาจจะหลั่งน้อยไม่ได้ตามที่แบบมันควรจะเป็นอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เขาไม่สามารถรับรู้ภาวะอารมณ์ความสุขหรือความยินดีกับชีวิตของตัวเองได้เนาะ แต่ว่าการที่ใครสักคนหนึ่งเขามีภาวะยินดี ยินร้ายหรือว่าตัวเขาเองเนี่ยยังคงมีอารมณ์และความรู้สึกเนี่ยมันก็คงดีกว่าใครสักคนหนึ่งที่เขาไม่สามารถรับรู้ได้ว่าเขากำลังเผชิญอยู่กับอะไร มากไปกว่านั้นเลยเนี่ยยิ่งถ้าเขาบอกเราไม่ได้ด้วยว่าเขากำลังรู้สึกอะไรอยู่ภายในรู้เพียงว่ามันคือความว่างเปล่า แล้วไม่อยากจะทำอะไรไม่รู้ว่าจะต้องดำเนินชีวิตยังไงต่อไปแล้วมันคงเป็นความทุกข์ทรมานใจมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะถ้าหากคุณผู้ฟังเนี่ยเห็นใครที่เขากำลังมีภาวะสิ้นยินดีแบบนี้หรือเราเริ่มรู้ตัวว่าเราเริ่มมีลักษณะอาการแบบนี้เข้ามากับตัวเราเองแล้วเนี่ยตัวอีฟเองอยากจะแนะนำให้พบกับจิตแพทย์หรือพบกับผู้เชี่ยวชาญให้เร็วที่สุดนะคะอย่าปล่อยให้มันอยู่ในตัวเราเองนานๆมากๆเพราะยิ่งเราปล่อยทิ้งไว้นานๆมันคล้ายๆกับแผลเป็นนะคะมันก็จะรักษาได้ยากมากยิ่งขึ้นมากไปกว่านั้นเลยเนี่ยมันจะอยู่กับเรานานมากยิ่งขึ้นด้วย และนอกจากการที่เราจะต้องแบบพบจิตแพทย์หรือไปพบผู้เชี่ยวชาญแล้วเนี่ยตัวเราเองอาจจะต้องให้ความสำคัญกับตัวเองด้วยในการดูแลเรื่องของจิตใจของตัวเราเองเพื่อไม่ให้มันเกิดภาวะของการสิ้นยินดีแบบนี้เกิดขึ้นการให้กำลังใจตัวเองเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยนะคะคุณผู้ฟังเพื่อให้เราสามารถพ้นกับอารมณ์และความรู้สึกบางอย่างที่มันถูกจมดิ่งลงไป พยายามทำสิ่งที่ตัวเองชอบหรือเคยชอบทำค่อยๆดึงสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เราเคยรู้สึกดีกับมันเนี่ยกลับมา มากไปกว่านั้นเลยเนี่ยลองเปิดพื้นที่ให้กับตัวเองได้ระบายความรู้สึกของตัวเองที่มันท่วมท้นมากๆก่อนที่เราเนี่ยจะดึงมันลงไปเก็บไว้แล้วก็ใส่กุญแจล็อกไว้ใต้จิตสำนึกของตัวเราเอง พอไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยยิ่งเราล็อกกุญแจเร็วเท่าไหร่การที่เราจะเข้าสู่ภาวะสิ้นยินดีแบบเนี้ยมันก็จะเร็วมากขึ้นเท่านั้นด้วย อย่าลืมนะคะคุณผู้ฟังจิตใจของเราเนี่ยมันอ่อนไหวและมันก็เบาบางมากๆเลยกลับมาดูแลจิตใจของตัวเองเพื่อให้เรายังคงใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและยังคงรู้ว่าตัวเองเนี่ยยังมีภาวะอารมณ์ทั้งสุขและทุกข์ที่มันปนเปกันไป เพราะไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยเราจะได้เจอกับความทุกข์ทรมานที่เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันจะจบลงได้เมื่อไหร่ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่รับฟังไว้เจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีค่ะ
Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android